ปีนี้ปีบุญ ทำบุญสักหลายๆ กอง
ขอเชิญร่วมทำบุญปล่อยพันธุ์ปลา อาสาหบูชา สืบชะตาชีวิต คืนมัจฉาสู่วารี มหานทีแห่งชีวิต สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสันกำแพง ร่วมกับโครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สภาวัฒนธรรมอำเภอสันกำแพง เทศบาลตำบลออนใต้ กลุ่มจิตอาสาอำเภอสันกำแพง และชมรมศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนสันกำแพง
เมื่อวานก็งานกำนัน บวชลูกพร้อมหลานเลี้ยงไปทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ
ขอเชิญชวนปล่อยพันธุ์ปลา อาสาหบูชา สืบชะตาชีวิต คืนมัจฉาสู่วารี มหานทีแห่งชีวิต และปลูกต้นไม้ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันพุธที่ 24 กรกฎาคม ณ โครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำห้วยลาน เวลา 9 นาฬิกาเน่อเจ้า